สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆ วันนี้ผมจะมาเล่านิทานลูกหมูสามตัว ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังกันครับ ผมชื่อเด็กชายบุญยวีสามิพักษ์เล่นเป็นลูกหมูคนโต
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเรนุกากังวาน เล่นเป็นลูกหมูคนกลางค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนัญญา ชมเวลา เล่นเป็นลูกหมูคนเล็ก
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมได้เลยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแม่หมูและลูกหมูสามตัวอาศัยอยู่ในป่า
ลูกๆเป็นไงกันบ้างจ๊ะ ตอนนี้ลูกๆก็โตกันหมดแล้ว ลูกๆควรออกไปใช้ชีวิตตามลำพังกันได้แล้วนะ
คร
ครัั
บ
บ
ลูกหมูทั้งสามตัวก็แยกย้ายออกไปสร้างบ้านของตนเอง ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านจากฟาง เพราะสะดวกและรวดเร็ว
ลูกหมูตัวที่สองเลือกสร้างบ้านจากไม้ เพราะมีความแข็งแรงกว่าบ้านฟาง
ลูกหมูตัวที่สามสร้างบ้านจากอิฐ แม้จะใช้เวลานานแต่ก็แข็งแรงและทนทาน
ฉันหิวมาก ได้ยินข่าวว่ามีลูกหมูสามตัวมาอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ เสร็จฉันละ ฮึ่ฮึ่
เฮ้อ คิดถึงแม่จังเลย แต่ไม่เป็นไรหรอก แม่บอกให้เรามาใช้ชีวิตตามลำพัง เราก็ต้องอยู่ได้สิ เพราะเราเป็นพี่คนโต จะได้ไม่อายน้อง หมาป่าเดินมาเจอบ้านของลูกหมูตัวที่หนึ่ง สร้างด้วยฟาง
ก๊อกก๊อกก๊อก
แกเป็นใครกันน่ะ
ฉันคือหมาป่า
แกมาทำอะไร
ฉันจะมากินแก เปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ ฉันไม่เปิดให้แกหรอก
ได้ งั้นฉันจะเป่าบ้านแกให้พังเลย
โอ้ย โอ้ย แกอย่าเป่าบ้านของฉันนะ โอ้ย โอ้ย หลังจากบ้านของลูกหมูตัวที่หนึ่งพัง มันก็รีบวิ่งไปหาบ้านของลูกหมูตัวที่สอง
ลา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 
โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีหมาป่าดุร้ายกำลังจะมากินพวกเรา เปิดประตูให้ฉันหน่อย
ได้สิได้สิเข้ามาเลย
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้
แกเป็นใคร
ฉันคือหมาป่า
ใครจะไปบ้าโง่เปิดประตูให้แกกันล่ะครับ
ได้ ไม่งั้นฉันจะเป่าบ้านแก
เฮ้ยหยุดดีๆนะ อย่าเป่าลมบ้านฉันบ้านฉันจะพังแล้วอ่ะ
จะเป่านะ
จะเป่านะ
หลังจากบ้านของลูกหมูตัวที่สองพัง ลูกหมูตัวที่หนึ่งและตัวที่สองก็รีบวิ่งไปหาบ้านของลูกหมูตัวที่สาม โอ้ยเปิดประตูให้หน่อยเร็ว หมาป่ากำลังจะมา
โอ้ยเปิดประตูให้พี่หน่อยหมาป่าจะมาจับพวกเรากินกันแล้ว
ก๊อกก๊อกก๊อก
แกเป็นใคร
ฉันคือหมาป่าเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ ฉันไม่เปิดให้แกหรอก
ได้ ฉันจะเป่าบ้านแกพังหมดเลย
แน่จริงแกก็เป่ามาสิ ถ้าแรงแกมีเยอะน่ะ
เออ ทำไมไม่พังสักทีเหนื่อยแล้วนะ
เพราะว่าบ้านฉันแข็งแรงไงล่ะ
ฉันแอบปีนปล่องไฟดีกว่า
<laughs> นั่นมันเท้าหมาป่านี่นะ
ได้งั้นน้องๆทุกคนช่วยกันต้มน้ำเร็ว
เดี๋ยวฉันจุดไฟเอง
เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำเอง
เดี๋ยวพี่คอยดูลาดเราให้
ได้ครับ
ได้ครับ
โอ้ย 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 โอ้ย
หลังจากนั้นหมาป่าก็ตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
การเกียจคร้านไม่ได้ทำให้เราสบายได้จริง แต่จะนำทุกข์ภัยมาสู่ตน เราจึงควรอย่างยิ่งที่จะเป็นคนขยัน